ในตอนที่สามนะครับ เรามาเริ่มต้นกันเลยนะ โอเคครับ เรามาที่ตรงนี้เลยนะ มันคืออะไรวะ คลิกขวาเลยครับ Entity Info เลยครับ เข้ามาข้างในเลยนะ มันคือ definition นะครับ component มี ยี่สิบสี่ ตัว in model ครับ โอเค Quantifier Pro ทำยังไง Quantifier Pro ก็คือกดนะครับตัวนี้นะ แล้วกดชิ้นงานนะ แล้วกดคำว่า object นะครับ จะได้มาออกสั่งบวกนะครับ ก็ hex bolt อยู่ในโค้ดอะไร อยู่ใน หนึ่งสอง ครับ โค้ด หนึ่งสอง อ่ะ หนึ่งสอง bolt เอา เราก็พยายามทำให้เหมือนกันนะ ให้โค้ดเดียวกันนะ อ่า โอเค ก็นับเป็นตัวนะครับ กดโอเค เรียบร้อยละ เสร็จ แล้วก็ดูดินะครับ นะ อันนี้ก็ refresh นะ อ่ะ กด report ดูครับ มันก็จะนับได้นะครับ ก็คือ อ่า อันนี้ อันนี้เรามี มี data อยู่นะครับ เป็นตัว layer อ๋อ เป็น เป็นตัวนี้ เดี๋ยวลบ ลบที่ก่อน ไม่ใช้นะครับ ตัวโมเดลเนี่ย เดี๋ยวเราลบทิ้งก่อน เอาใหม่ อ่ะ ทั้งหมด ยี่สิบสี่ ตัวขึ้นมาแล้วครับ เป็นโค้ด สิบสอง นะ bolt and nut นะครับ อ่ะ แต่ถ้าเป็น Quick boq ครับ เราไม่จำเป็นเลยครับ Quick boq ไม่จำเป็นครับ เรากดเลยนะ Open Quick boq เรารู้อยู่แล้วนะครับว่าคืออะไรนะ อ่ะ เดี๋ยวเซฟก่อนบันทึกก่อน อ่ะ ลบ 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 ลืมบันทึกครับ โอเค อ่า วิธีการก็คือเรากดคำสั่งบวกเลยครับ แล้วก็เพิ่มข้อมูลที่มีอยู่ในโมเดลเลยนะครับ เราก็มาพิมพ์หาได้เลยครับ ไม่ต้องคลิกที่ชิ้นงานนะ hex เห็นไหมครับ มันก็มีอยู่ขึ้นมาเลย hex อันนี้คือข้อดีก็คือว่าเราไม่จำเป็นต้องคลิกที่ชิ้นงานนะครับ จะมีอยู่สองตัว ข้อดีครับ ก็เลือกเป็น counting เลย กด apply มันก็ขึ้นมาสองอันเลยทันทีนะครับ ก็จะมีอีกตัวหนึ่งก็คือ ตรงนี้นะครับ ยี่สิบสี่ อ่ะ กดอัปเดตก่อนนะ เห็นไหมครับ ก็ตรงกันนะ ไอ้นี่ก็คือ ยี่สิบสี่ แต่แต่เราคอร์สโค้ดใส่ตรงนี้ครับ ไม่เหมือนกันนะ ไม่ต้องพิมพ์ครับ ตรงนี้เรากด แล้วก็พิมพ์หาคอร์สโค้ดครับ โหลดใหม่ก่อน โอเค ก็เป็น bolt and nut นะครับ เรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็เป็นพิมพ์หนึ่งเข้าไปครับ เลื่อนหาเลยนะครับ bolt and nut นะครับ เรียบร้อยละ โค้ดใส่เข้าไป กดตรงนี้ครับ อัปเดตนะครับ แล้วก็ดับเบิลคลิกตรงนี้นะ ขยาย อ่า save บันทึกรายงานครับ อันนี้บันทึกหน้าจอไว้นะครับ report ไว้ เอาละครับ ก็มันทำให้เรารู้ว่ามีสองอัน แต่ตัว Quantifier Pro เนี่ยนะครับ มัน มันยังไงอ่ะ มันก็ต้องไปหานะ ซึ่งมัน search หาไม่ได้ ได้ไหม หาไม่ได้นะ อันนี้ก็เรารู้ไงมีกี่ตัวเนี่ย ก็ต้องก็ต้องมาเดาเอาครับ ตรงนี้มั้ง เออ อ้าว ไม่เป็นไร เดาก่อน ใช่ละ นะครับ เห็นไหม อันนี้ก็เป็น bolt and nut ครับ กดโอเค อ่ะ เห็นไหมครับ compare ดูความแตกต่างนะครับ อ่ะ เราก็กด refresh แล้วกด report ครับ ขอ detail report นะ แล้วกด report ดู อ่ะคำตอบตรงกันไหม อันนี้คือ ยี่สิบสี่ หนึ่งร้อย ยี่สิบสี่ หนึ่งร้อย เห็นไหมครับว่ามัน มันเท่ากันนะ โอเค อ่า เดี๋ยวเราใส่ราคา นะครับ ใส่ราคา อ่ะ ราคาเนี่ย ถ้าเป็นตัว Quick boq นะครับ ถ้าเป็น Quick boq เนี่ยนะครับ กรอกตรงนี้ได้เลยนะ วิธีกรอกราคานะครับ ก็ไม่ยากนะครับ ถ้าเป็นตัว Cost Detail Report ตรงนี้ของตัว Quantifier Pro ครับ เราก็ต้องมาใส่ตรงข้อมูลนะ ฐานข้อมูลเลยครับ นี่ครับ Unit Cost นะ ก็ตัวนี้คือตัว อ้าว เดี๋ยวนะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ เอ เอ ดิ เดี๋ยวผมขอกลับไปแท็กก่อนอ๋อ แท็ก แท็กนี้ลบไปก่อน เพราะว่าเรา เราไม่ใช้ เราไปที่ Object ครับ แล้วก็ไปดู Object ก่อนว่ามัน มันมีอะไรบ้างนะครับ ใส่ราคา โอ้ ต้อง ต้องคลิกไปที่ชิ้นงานด้วย ลืมไป ผมไม่ได้ใช้นานแล้ว <laughs> เออ ต้อง ต้อง ต้องคลิกที่ Object ด้วยนะ นะครับ แล้วก็ไปกำหนดราคา นะครับ อันนี้ เอาตัวละ สองร้อยแล้วกัน โอเค แล้วก็ตัวนี้ สองร้อย นะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือตัวนี้ ร้อยห้าสิบแล้วกัน อันนี้เป็นราคาที่ผมคิดเองนะ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปทำตามนะครับ <laughs> โอเค ก็แล้วก็มากดนะครับ ดู report ตอนนี้ก็มีราคามาแล้วนะครับ ราคามันเนี่ยขึ้นมาเป็นดอลลาร์ เพราะว่าเป็นของเอ่อโปรแกรมตัวนี้มันเป็นของฝั่งอเมริกาเหนือนะครับ เราก็ต้องมาปรับกัน unit นะ คือต้องบอกไว้ก่อนผมไม่ได้ใช้นานแล้วนะ report setting ตัวนี้น่าจะมีการปรับหน่วยนะ อยู่บริเวณนี้ครับนี่ อ่าออกไปเลยนะครับ แล้วตอนนี้ก็ทศนิยมต่างๆก็ปรับได้นะครับ เนี่ยใส่ได้หมดเลยนะครับ เนาะ ก็อยู่ที่เราจะปรับนะครับ currency ก็อันนี้เป็นศูนย์แล้วกันนะ เหมือนกัน โอเคครับ แล้วตอนนี้เรากด report อีกทีนึง มันก็จะปรับเงินนะครับ เป็น หนึ่งเก้าแปดศูนย์ นะครับ ไอตัวใหญ่คือ สองร้อย อ่ะ โอเค ต่อไปมาดูตัว Quick boq Quick boq เนี่ยทำยังไง ดูนะครับ วิธีการก็คือเราก็จะมาใส่ราคา ตรงนี้เลยดื้อๆเลยครับนี่ไม่ต้องไปเปลี่ยนอีกหน้านึงนะ อันนี้ก็เป็นตัว สองร้อย แต่ตัวนี้คือ หนึ่งร้อยห้าสิบ แต่ที่มันดีกว่าก็คือว่าตรงนี้ครับ มันมันใส่ค่าแรงได้ นี่ครับ มันใส่ค่าแรงได้นะครับ ค่าแรงได้ อ่าสมมติค่าแรงเราคิดเป็นเฉลี่ยละ สมมตินะ เราเราเราเฉลี่ยเกลี่ยทั้งโมเดลอ่ะ มันอยู่ที่ค่าแรงคิดเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราก็อันนี้ก็คือ สองร้อย สองร้อย ก็คือ สี่สิบสี่ บาท สี่สิบ บาท ผมจริงๆจริงๆก็จริงๆมันก็แพงไปเนาะ อันนี้ไม่ไม่ต้องคิดก็ได้ ไม่ไม่ไม่ต้องคิดค่าแรงก็ได้นะครับ แต่มีค่าแรงเชื่อมแล้วกัน รวมรวมไว้ด้วยกันแล้วกันนะอันนี้อยู่อยู่ที่เราจะจะเลือกนะในการคำนวณนะครับนะอ่ะโอเค เอางี้เราเราไม่ต้องใส่ค่าแรงก็ได้นะครับอันนี้เราก็ใส่เป็นค่าของไว้ก่อนนะโอเคเคลียร์นะตอนนี้ตอนนี้เราเห็นเคลียร์นะครับนะเคลียร์นะ อันนี้สองร้อยร้อยห้าสิบอันนี้รวมกันแล้วราคากี่บาทเช็คยังไงเอ่อในตัวของตัว Quick boq เนี่ยเรากดปุ่มนี้ครับอ่าผมทำต้องคลิกอีกรอบนึงนะพอดีต้องต้องเราเอาใหม่ดีครับ ก็จะบอกว่าหนึ่งเก้าแปดศูนย์แต่เหตุผลเพราะอะไรครับ เพราะว่าตัวเนี้ยมันจะเรียงฟอร์มนี้เห็นไหมครับ ดูฟอร์มดูฟอร์มในการเรียง เห็นไหมครับว่ามันจะเรียงแบบนี้ เนี่ยเขาเรียกเขาเรียกว่ามันจัดหมวดหมู่ที่ดีกว่า เพราะว่ามันจะแบ่งหมวดงานให้เรา เนี่ยครับ เห็นไหมมันจะแบ่งไปเลยว่า อันนี้คือหมวดงาน หัวข้อนี้คือ bolt and nut นะครับหนึ่งเก้าแต่นี่คือมันจะเรียงแบบนี้ ไม่มีหัวข้อแต่นี่คือเราแบ่งได้ดีครับ break breakdown ได้แล้วก็ยุบได้ ยุบได้ ซึ่งเห็นไหมครับว่าการ report เนี่ยมันมันต่างกันมากนะครับ เหตุผลที่เราพัฒนาตัวนี้ขึ้นมาเนี่ย เห็นไหมว่ามันต่างกันนะครับ เอาละต่อไปเรามาดูการเช็คเช็คกลับครับ ถ้าในกรณีของตัว เดี๋ยวผมขอปรับพื้นให้เป็นสี สีขาวก่อนนะ สไตล์ แล้วปรับให้เป็น hidden line โอเค ถ้าเป็นกรณีของตัว Quantifier Pro เนี่ยนะครับ เราเราเช็คยังไง เช็คอย่างนี้ครับ Cost Inspector ปึ๊บเนี่ย มันจะอะไรก็ตามที่ไม่ได้กรอก มันจะขึ้นสีแดง ส่วนอะไรก็ตามที่กรอกแล้วเนี่ยจะขึ้นสีเขียว แบบนี้ครับ สีเขียวแบบนี้นะครับ ซึ่งจะทำให้เรารู้ว่าเอออะไรกรอกไม่กรอก แต่ถามว่าตัวไหนคือตัวไหนเนี่ย มันรู้ไหม อย่างกรณีที่เราต้องการรู้ว่า เราต้องการรู้ว่า ไอ้ตัวเนี้ยอยู่ตรงไหน ถูกหรือเปล่า มันเช็คไม่ได้นะครับ มันเช็คไม่ได้นะครับ แต่ถ้าเป็นตัว Quick boq ครับ ถ้าเรากดหลอดไฟค้างไว้ แล้วกดไปที่เบอร์ สิบหก hex สิบหก มิล เห็นไหมครับว่ามันจะระบุว่านี่คือ สิบหก ยี่สิบสี่ ตัว และนี่ครับ สิบสอง นี่ครับ เห็นไหม มันจะแจ้งว่าอยู่ตรงไหน ทำให้เราตรวจสอบได้ว่า เออ มันถูกต้อง ซึ่งมันต่างกันนะ เหตุผลว่า กระบอกทุกคนว่า เอ่อ Quantifier Pro เนี่ยนะครับ มันเป็นตัวที่ผมเคยใช้แรกๆนะ แล้วมันมีข้อที่บางอย่างที่ผมไม่ค่อยชอบ เราก็เลยมาเขียนโปรแกรมขึ้นมาเองนะครับ นะ กับประเทศเวียดนาม แล้วก็อาจารย์ยุทธนาด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้โปรแกรมที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ นะ ให้คนไทยได้ใช้นะครับ แล้วก็ อ่ะ หรือเรากดตรง bolt and nut เลย มันก็จะโหลดทั้งหมดไว้ด้วยกัน ซึ่งจะไม่รวมตัวอื่น และนี่คือข้อแตกต่างกันนะครับ ระหว่างตัวการทำงานนะ ระหว่าง Quantifier Pro กับตัว Quick boq นะครับ เอาละต่อไปครับ เดี๋ยวเราจบจบ component ให้ได้ก่อนนะ จบ component ให้ได้ก่อน ต่อไปครับ อะไรที่นับเป็นตัวเนี่ย อย่างที่บอกไว้นะครับว่ามันต้องโฟกัสไปที่ component จำให้ดีนะครับ ห้ามเป็นกรุ๊ปนะครับ นะ ห้ามเป็นกรุ๊ปเลย จำให้ดีนะครับ ห้ามเป็นกรุ๊ปนะ เป็นต้องเป็น component เท่านั้นนะครับ ซึ่งอะไรบ้างที่มันเป็นชิ้นในโมเดลนี้ก็จะเป็นตัว ไม่พูดเลย bolt and nut ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะ นี่ แล้วก็จะมีที่นับเป็นชิ้น เราอาจจะนับตรงนี้ก็ได้ครับ ไอ้ตัว plate ก็ได้ plate นับเป็นชิ้นนะครับ plate นับเป็นชิ้นด้วย คลิกขวา entity info เรานับเป็น plate โอเค แล้วก็อะไรอีกล่ะที่นับเป็นตัว ก็ไม่น่าจะมีละเป็น plate นะครับ เอาละเดี๋ยวตอนต่อไปครับ เดี๋ยวเราสอนวิธีการนะนะถอดปริมาณ plate นะ ซึ่งจะถอดได้หลายแบบเลย เป็นตารางเมตร เป็นลูกบาศก์เมตร เป็นกิโลกรัม แล้วก็นับเป็นชิ้นนะครับทำยังไงนะครับเรามาดูกันต่อ